ทุกๆปีอานิสงส์ของวันนี้นะก็คือ ลูกหลานผู้อยู่ทางไกลกรุงเทพกรุงไทยก็ดีต่างจังหวัดก็ดีได้มา พบมาปะได้มาเยี่ยม พ่อเยี่ยมแม่คนละคนก็มาเยี่ยมลูกผู้มือนี้ผู้เฒ่าเลี้ยงลูก นะผู้เฒ่าเลี้ยงลูกได้ผู้มือนี้ นะก็มาเยี่ยมลูกเต้าเราหลานของเจ้าของมีโอกาสได้มาพบปะสังสรรค์นอกนั้นก็ได้ดับรดน้ำดำหัวขอพรขอขมา นะขอขมาลาโทษซึ่งกันและกันนี่อานิสงส์ของวันครอบครัว ญาติโยมมาเมื่อนี้ก็ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรมาเจอกันแล้วก็ร่วมกันสร้างงานทำบุญนะสร้างงานทำบุญในเมืองนี้ นะอีกนานเราก็จะได้พบกันอีกปีหนึ่ง นะอีกปีหนึ่งนับจากนี้อีกปีหนึ่งจะได้พบกันจะมีคนละคนหลายปี อ่าสองปีสามปีห้าปีสิบปีบ่เคยกลับบ้านกันมีกลับบ้านอ่ากระจำทางเข้าบ้านเจ้าของบ่ถือกันดี นะเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆปีก็จะมาพร้อมเพรียงกันอานิสงส์ของการพร้อมเพรียงกันคือความสามัคคีโดยเฉพาะวันนี้นะญาติโยมได้มาร่วมกันสามัคคีสร้างงานทำบุญสุขาสังฆศาสามัคคีความสามัคคีนำสุขมาให้ญาติโยมมาเมื่อนี้มาด้วยความจิตใจใส่ศรัทธามาสามัคคีกันสร้างงานทำบุญผู้ละเล็กผู้ละหน่อยจากหนึ่งเป็นสองอ่าจากสองกับเป็นสี่ไปเรื่อยๆไม่ได้บอกหวยได้ไหมเด้อว่าไปตามเลขก็ซื้ออย่าจับเอาตัวเลขไปนั่งพานน้ำเจ้าไหลว่าบ่ถือว่าบ่คิวว่า ว่าเลยบอกว่าไปซื้อๆนี่ล่ะนะ คนละคนมากกันโอ้ยหลวงพ่อบอกเลขว่าถือว่าสั่น
อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุ ตังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ
ตอนนี้นะแม่เด้
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อ
ธัมมังนัมสสา มิ
รวยทรัพย์
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ได้ทำบุญ
มาตาภิกขุคุณังอะหังวันทามิ
กุฏิโครงการสวยเรียบร้อยแล้ว กำลังจดรายชื่อได้ไหมเด้อกำลังจดรายชื่อ
อุ ปชาจาริยคุณังอะหังวันทามิ
เป็นดอกไฟชุดใหญ่ก็ดีชุดลอยก็ดี ทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างร่วมกันทั้งหลายเองนะแม่เด้อ ตอนนี้นะ พระคุณเจ้าที่ได้รับอาราธนาก็ได้ขึ้นสู่อาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็น่าจะเกือบ ใกล้หมดเวลาแล้วหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมผู้อยู่ข้างนอกผู้สามารถมาได้เข้ามาทางในเด้อมาร่วมกันรับศีลรับศีลรับโยมพ่อโยมแม่ ญาติโยมทั้งหลายมาหอดแล้วพร้อมใส่บาตรก็ใส่ได้เลยเด้อ ต่างชายยกมือซ้ายเปิดบาตรเปิดฝาบาตรได้เลยเด้อ ใส่บาตรได้เลยนะเพื่อการเป็นกระชับเป็นการกระชับเวลาเด้อ กระชับเวลาผู้ใดเนาะผู้ใดพร้อมก็ใส่ได้เลย นะมันจะบอกการนะ แม่ อายาพาวโซเรื่องเลขเมื่ออื่นจะว่ากันเด้อแม่เด้อใส่บาตรใส่ไปก่อน อาเลขตัวดีชี้บอกดอก ใส่บาตรตั้งจิตตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์บุรพาจารย์ผู้มีพระคุณ นะ บอแต่ละบาทใจนี้จีเอาได้โซเลกันอย่าเฝ้าได้คุยกันนะแม่เด้อตอนใส่บาตรโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลาย นานี่ลาเพิ่นว่าใส่บาตรให้ตั้งจิตตั้งใจจังเป็นบุญเป็นกุศล อานิสงส์จังเกิดขึ้น ผู้ใดว่างแล้วใส่บาตรแล้วนะจกเบิ่งถุงเบิ่งไทยมาโอ้มีใบดำใบแดงใบม่วงใบเท้ากระจกออกมาแล้วก็ยังมาหากรรมการเพื่อนโอ้ยประสงค์สั่งน้ำเพื่อนเด้อฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำแน่ ฝากซื้อฝากเสียงสั่งกุฏิไว้น้ำแน่มีหน่อยกระทานหน่อยมีหลายกระทานหลายตามกำลังศรัทธาเด้อแม่เด้อตามกำลังทรัพย์คันว่าตามกำลังศรัทธานี่ศรัทธาเต็มเปี่ยมทุกคนถ้าบ่มีศรัทธาทุกท่านก็คงสิบ่มาในมื้อนี้กำลังศรัทธาเต็มเปี่ยมเหมือนทุกคนแล้วแต่ขาดกำลังทรัพย์นะแต่ว่าเขาก็ทำตามกำลังทรัพย์นั่นแหละแม่เอ้ยนะถึงไม่เอาเสียหน่อยก็ตามจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเขาก็ได้บุญคือกันเต็มเปี่ยมคือกัน นะตามกำลังว่ากันไปนะแม่เด้อก็มาร่วมกันร่วมกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยมันก็ได้ อะไรเองละแม่ เจ้าภาพหน้าต่างนะบานละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะผู้ใดเป็นเจ้าภาพแรกเนาะอย่าตมาก็ยังบ่มีรายชื่อหูอยู่ผู้ใดเป็นเจ้าภาพบานหน้าต่างบานแรก นะหน้าต่างบานเหลือสามบานบอกครูบา เหลือสามบานเด้อผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพหน้าต่างเปิดรับโชครับทรัพย์เจ้าภาพประตูเปิดรับทรัพย์รับโชคเป็นเจ้าภาพแม่เด้อผู้ใดเป็นเจ้าภาพประตูกสิสลักซื้อสกรีนซื้อไปใส่หน้าประตูไว้ว่าโยมแม่นั่นโยมพ่อนี่โยมนั่นโยมนี่พร้อมครอบครัวได้เป็นเจ้าภาพประตูบานนี้เด้อ สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นประตูกระจกเลื่อนแม่แม่เป็นประตูกระจกเลื่อน อ่าครูบาโยมพระธรรมพยังดีอยู่ดอกนะ สกรีนลายซื้อสติกเกอร์ติดใส่เลยนะ โยมแม่นั่นโยมแม่นี่พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพประตูบานนี้เด้อก็มีซื้อมีเสียงมันอยู่ คือนางสุธรรมาน่ะแหละแม่เด้อ สุธรรมาสร้างกุฏิสร้าง วิหารกับสลักซื้อไว้ก็ได้เกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์คนแล้วนะ อ่าหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพห้องน้ำนะห้องน้ำก็สองห้องสำหรับกุฏิรับรองเฮ้า เจ้าภาพห้องน้ำเจ้าภาพกระเบื้องนะก็เสนอ รายชื่อเสนอ ได้นะกรรมการตอนนี้กำลังจดรายชื่ออยู่นะแม่เด้อ ห้องน้ำเพื่อนตั้งเป็นเจ้าภาพห้องทั้งห้องเลยแม่ห้องละ ห้าหมื่นห้าพัน บาทรวมทุกอย่าง นะรวมทุกอย่าง ห้าหมื่นห้าพัน บาท ชักโครกก็ดีเครื่องทำน้ำอุ่นก็ดี เป็น ฝักบัวก็ดีกระเบื้องก็ดีนะรวมแล้วก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อห้องเพิ่นว่า นะซึ่งตอนนี้เขากำลังขายกำลังทรัพย์หลายอยู่ในแม่เด้อต้องอาศัยญาติโยม โยมพ่อโยมแม่ชาวบ้านห้วยสวกแน่ ลูกหลานที่ไปทำงานทั้งไก่แน่นะก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้น้ำแน่ได้แม่เด้อมาหอดบ้านปีละเทื่อก็ดีก็มาสร้างบุญสร้างกุศลไว้น้ำเพิ่น ตอนนี้ให้มีรายชื่อก็ส่งมาเด้อแสดงประกาศอนุโมทนาให้ ผู้ใดได้สร้างมาแน่ ตอนนี้ใบเหลืองใบแดงใบเท้ากำลัง เขามากองอำนวยการเท้านั้นมีกรรมการอยู่สองท่านที่ได้จดรายชื่ออยู่ตอนนี้ นะ ผู้ใดยังบ่ทำบุญยังบ่ร่วมทำบุญสังฆทานนะแม่เด้อตอนนี้ มีเข่งใบใหญ่กะละมังใบโตอยู่ผู้ใดเอาสังฆทานมาก็มา ใส่เข่งใส่กะละมังนะแม่เด้อแล้วก็ ร่วมกันปักใบเท้าใบเหลืองเออใบใบเท้าใบแดงใบม่วงก็ว่าไปนะปัก ต้นผาป่าเมื่อนี้เป็นผาป่าสังฆทาน นะโอ้ยเข่งใบบางไงหนึ่งกะละมังใบโตผู้ใดปอนลงไปก็ให้ได้เงินเต็มกะละมังเต็มเข่งจังสี่เด้อแม่เด้อ เข้ามาแล้วก็มาเข้ามาทำบุญทางใน มาหอดบุญเด้อมาหอดนั่งทั้งนอกมาหอดบุญเด้อมาทางในเสียกองบุญอยู่ก็ร่วมบุญร่วมทานได้ อันนี้กองอำนวยการที่มีคณะกรรมการกำลังจดได้เสือภูมิบุญ บุคคลผู้ รวยบุญรวยทรัพย์รวยวาสนารวยโชคผู้ใดท่านมือนี้และให้ไหลขึ้นคือเก่าเด้อแม่เด้อรู้หลังเขากระเป๋าเจ้าดังเดิม อย่าได้บกเป็นหาอย่าได้กลายเป็นวังสภาการรักยังคือเก่าผสมเลขสองตัวให้เถิดผสมเลขสามตัวให้เถิดผสมหกตัวรางวัลที่หนึ่งให้เถิดเด้อเมื่อเอิญที่สิบหกเมษายนนะแม่เด้อ ผู้ใดขอให้ได้รับเงินแสนเงินล้านนะทุกผู้ทุกคน ที่ได้มาร่วมทำบุญมือนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิมือนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพหลอดไฟในมือนี้นะให้พบแสงสว่างปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้พบแสงสว่างพบทางออกเด้อแม่เด้อ ตั้งจิตตั้งใจใส่บาตร ใส่บาตรแล้วเขาได้ร่วมกันทำพิธีกรรมทางศาสนา ไหว้พระรับศีลนะจะได้ใช้มงคลคาถา ถวายทานในมือนี้นะเป็นมือบุญ อีกมือหนึ่งสิบห้าเมษายน นะมือนี้ก็ล่วงเลยปีใหม่ไทยมาแล้วนะ เปิดโชคเปิด ลาภรับทรัพย์ต้อนรับปีใหม่ทำบุญทำกุศลในมือนี้ เป็นสิริมงคลให้เจ้าของ อยากรวยต้องให้ทานอยากงามต้องรักษาศีลเห็นว่า เมื่อนี้มามาบำเพ็ญทานบารมีน้ำกันศีลบารมีน้ำกันแต่แม่เด้อ อาตมาเบาอยู่นี่บริยินเจ้าของได้แม่เสียงออกทางนอกเบิด บริยินเจ้าของพวกวันใด มันเสียงออกทางนอกเบิด ทางนอกจะได้ยินดังอยู่ดอกเนาะ ชัดเจนเนาะทางนอกชัดเจน ว่าล้าวสอดไทยว่าไล่สอดย่อเอาว่าว่าล้าวสอดไทยว่าไทยสอดย่อเด้ออาตมามาจากนครพนม นครพนมเป็นคนย่อนะเว้าย่อทางนี้เป็นภาษาอย่างโบภาษาเลยมันเลยเนาะ ก็ว่ามันไปจังไงก็ฟังรู้เรื่องเลยนะเด้อภาษาไทยคือกันคนไทยคือกันนั่นละ ถ้าอยู่นครก็เว้าย่อนะ เรียกว่าย่อโอ้ไอ้นครพนมมีหลายเผ่ามีย่อมีกระเลิงมีผู้ไทย มีโสมีลาว มีกวนมีแก้วโอ้ยหลายเผ่าร่วมกันอยู่นครพนม ก็เลยผสมผสานกันไปภาษา ถ้าอยู่ทางไกลเนาะลูกหลาน ลูกหลานบ้านเฮาไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัดต่างประเทศปีละเทื่อมาพอกันพบญาติพบ ครอบครัวพบป้าพอพบพระแม่ปู่ย่าตายายกษักซ้อนร่วมกันมานะร่วมกันทำบุญในนามครอบครัวในมือนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวนะเอาเงินต่อเงินเงินต่อบุญนะแม่เด้อทำงานมาสละส่วนหนึ่งทำบุญทำกุศลฝากไว้ในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะว่าการสร้างกุฏิสงฆ์นะเป็นการการหาสร้างที่หาสร้างได้ยากเพราะฉะนั้นมีโอกาสแล้วก็ร่วมกันนะแม่เด้อร่วมกันสร้างกุฏิสงฆ์เป็นราศีแก่ชาวบ้านห้วยซวกของเฮาสำเร็จออกมาก็เป็นกุฏินะสำเร็จด้วย กำลังศรัทธาของชาวบ้านห้วยซวกของเฮาบ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่งแน่นะกำลังศรัทธาที่เกิดจากชาวบ้านห้วยซวกที่ร่วมกันสร้างและเจริญรุ่งเรืองวัดศรีสะอาดก็มีครูบาพระอาจารย์โยธินเพิ่นมาเพิ่นก็ร่วมสร้าง หลายคนบอกว่าพระอาจารย์โยธินมาอยู่กับเกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ไปหลายเติบนะแต่ลำพังอาจารย์โยธินกับพัฒนาบ่ได้ดอกเพิ่นก็สองมือสอง สมสองมือสมองเดียวในเบียนเดอร์คันบอกอาศัยศรัทธาจากญาติโยมชาวบ้านห้วยซวกของเฮา ชุมชนวัดศรีสะอาดของเฮาร่วมกันสร้าง ร่วมกันคนละเล็กละหน่อยนะมาร่วมกันสร้างมันก็สำเร็จที่เห็นเจริญอยู่นี่บ่แม่นฝีมือของพระอาจารย์โยธินผู้เดียว เป็นฝีมือเป็นการร่วมกำลังแรงกำลังศรัทธาของชาวบ้านห้วยซวกของเฮาถึงจะบางน้อยแต่ก็ยิ่งใหญ่ด้วยศรัทธาในเด้อ ผู้ละเล็กละน้อยสังเกตว่าใส่บาตรมากกระโดดเติมมาเพราะว่า ชาวบ้านห้วยซวกของเฮาก็ร่วมกันลงมาทำบุญมาดีกันหลายเติบนะแม่เด้อทางชาวบ้านห้วยซวกแน่ทางลูกหลานที่ไปทำงานทางไกลแน่ ก็มารวมกันมาพบปะสังสรรค์ปีละเทือ นะปีละเทือการได้ขาดบุญ นั่นนี่แหละข้อดีของประเพณี นะเรียกว่าวัดครอบครัวให้ผู้ที่ ให้ ลูกหลานที่ไปทำงานทางไกลที่มา ขอขมาลาโทษมากกับ ขอพรจากคุณบิดามารดาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะนี่ละนะประเพณีที่ ชาวบ้าน คนโบราณโบราณได้วางแผนไว้ให้แก่คนรุ่นใหม่ก็ให้รักษาไว้เด้อ จังใดบุญประเพณีกับบ่ขาดคำว่าบุญคำว่าทานจักเถื่อนะ คนชาวพุทธของเฮานะอย่าถิ่มบุญอย่าถิ่มทานเพิ่นว่า ทานแล้วก็มีความสุขเพิ่นว่าคำว่าบุญเป็นชื่อของความสุขนะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ามาปุญญังภานิถาภิกขเว เอตังหิสุขาอธิวัจนังเพิ่นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่ากลัวบุญเลยคำว่าบุญนั้นเป็นชื่อของความสุขนะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ทำบุญแล้วก็ให้มีความสุขจังใดจังว่าความสุขสุขาสังคสะสามัคคีนะความสามัคคีนำสุขมาให้อ่าเมื่อนี้ญาติโยมทั้งหลายชาวบ้านห้วยซวกของเฮาลงมาด้วยความสามัคคี
ไปไป
สามัคคีพร้อมเพรียงกันนำมาซึ่งความสุขเกิดความสุขแล้วก็เกิดเป็นบุญเพราะว่าคำว่าบุญเป็นชื่อของความสุขนะที่ได้มาเมื่อนี้เมื่อนี้แล้วก็มีความสุขสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบานเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์นะเมื่อนี้ ได้มาทำบุญร่วมกันผู้ใดยังบ่เป็นเจ้าภาพและยังบ่ร่วมทำบุญ การเจริญพรเชิญด้านในเด้อมีคณะกรรมการ ในจดรายชื่อ มีชื่อให้ปรากฏ มียศให้ลือซ่าเหมือนว่า ทำบุญฝากชื่อไว้ในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนา เวลาลงไปแล้วในคัมภีร์ก็จะมีบอกว่าอ๋อคนผู้นั้นคนผู้นี้ได้ทำบุญนี้ไว้ ก็ได้รับอานิสงส์โดยเฉพาะการสร้างกุฏิสงฆ์นี่นะหาโอกาสสร้างได้ยาก ซึ่งตอนนี้วัดศรีสะอาดของเฮากำลังกำลังสร้างกุฏิรับรอง นะแล้วเสร็จไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเบิ่งไปแล้วหลายอยู่ได้แม่เด้อเหลือส่วนใหญ่ได้บาทนี้เป็นก้อนใหญ่เจ้าภาพหน้าต่างเหลือสามบาทบาทละ ห้าพันห้าร้อย บาท ตอนนี้มีเจ้าภาพมาแล้วท่านหนึ่งเป็นบาทแรกติดเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าภาพปุ๊บติดปั๊บเลยนะสร้างกับพร้อมเสมอขอแค่มีเจ้าภาพมา เจ้าภาพท่านแรกผู้ใดก็ผู้ใบโยเป็นเจ้าภาพ อ๋อสร้างเป็นเจ้าภาพเอโออนุโมทนาสาธุ เจ้าภาพหน้าต่างเหลือสามบานบานละ ห้าพันห้าร้อย บาทเป็นหน้าต่างกระจก นะเลยแล้วก็เจ้าภาพ ประตู สามบานคือกันนะสามบานคือกันบานละ สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นประตูกระจกนะแล้วก็เจ้าภาพห้องน้ำอีก ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อห้องรวมทุกอย่างนะรวมทุกอย่างแล้วเป็นกุฏิรับรองให้แก่พระเถระนุเถระพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ท่านได้มาเยี่ยมชมวัดวาได้มาพักพระอาคันตุกะได้มาพัก ได้มาพักอยู่กุฏิรับรองนี้นะทุกครั้งที่ได้มีการพักเกิดขึ้นอานิสงส์ก็เกิดแก่ญาติโยมผู้ได้ร่วมทำบุญสร้างกุฏิกระเบื้อง กระเบื้องแผ่นเดียวก็มีอานิสงส์เนี่ยเอ้ยสร้างบุญสร้างกุศลน้ำกันผู้ละเล็กผู้ละน้อย อาเมื่อนี้ก็มีบุญสังฆทานเอาไปเด้อผู้นั่งข้างนอก อ่าเข้ามาทางในก็สิเห็นกะละมัง เห็นเข่งว่างอยู่ผู้ใดเตรียมของใส่ของซอยสังฆทาน ที่สามารถเกิดขึ้นที่สามารถใส่ซอยได้ก็มา วางใส่เข่งใส่กะละมังเด้อเด้อหาสิ่งที่ใส่ซอยเกิดขึ้น
ไลฟ์สดไงเธอ
พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าตรัสทูลถามพระพุทธเจ้าว่า
ฮะ ถ่ายวิดีโอค่ะ ฮะ ถ่ายวิดีโอ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้ยินว่าอานิสงส์ย่อมเกิดขึ้นจากการใช้สอยใช่หรือไม่พระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าอย่างนั้นแหละอานนท์ นะอานิสงส์ย่อมเกิดขึ้นจากการใช้สอยเพราะฉะนั้นแล้วสังฆทานโยมเอ้ยที่เอามาถวายนี่ต้องเอามาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นใส่ได้ นะใส่ซอยได้ นะเพราะเพิ่นใส่ขึ้นอานิสงส์จึงเกิดขึ้นเอามาวางไว้ซื่อๆนี่อานิสงส์บ่เกิด นะแม่เด้อเอาพอได้เอามาปอใส่กันละมั่งใส่เค็งนี่แล้วโอ้ยเค็งใหญ่กันละมั่งใบใหญ่ปอนลงไปแล้วกลับไปก็ให้ได้รับทรัพย์วันที่สิบหกนี่ได้รับทรัพย์เต็มเค็งเต็มกะละมัง อ่าที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญมาในมือนี้เด้อ อันแล้วหรือบ่นอทางนอกนาสิพร้อมแล้วเหลือส่วนหน่อยอ่ะ ต่อไปก็จวนแก่เวลาในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา อ่า อ่าผู้ยังบ่ใส่ก็ใส่ไปเรื่อยๆปริมันบางแล้วอ่าเดี๋ยวทางนอกสิฮ้อนแดดก่อนนั่งตากแดดแล้วทางนอก นะสายน้ำมันฮ้อนนะแม่เด้อ อ่าพร้อมแล้วนะอาจจะเริ่มพรเชิญมคณายก ไปตามประจำที่นะทำพิธีกรรมทางศาสนาเป็นลำดับสืบไปเด้อเจริญพร
อ่าบันพรแล้วก็กาดเด้อน้องกาด
โอ้บ่เห็นนะมืดอะ ย้อนแสงอะ นี่คือยกเข้าไปนั้นเนาะตั้งใจ ก็สิตั้งใจให้ที่ตั้งใจถ่ายโพดดอกนะ
ให้อยู่วงเนี่ยดิ
ต้องเอาไปลงตะบูพาเที่ยวนะ
อ้าวพอแล้วก็กราบเลย องสองพันปี ที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา ท่านส่งสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงตื่นเสียตื่นฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนมา สกการเรนะ ตังสังฆังอภิปุสยามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะบูชาเหล่านี้ อามิ อุกาสวันทามิพันเต เจติย สัพพังสัพพทาฐาเนสุขติคิตังสาลีมิกธาตุมหาโพธิ พุทธโลปังสังกรังสัทธากายสะวนัสามนัสสาเจววันทาเม เต ตถาคเตสยาเน อัฏฐานิฐานิกัมมเน จาปิสัพพทาง อุกาสวันทา มิพันเต สัพพ
วกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสา ติ หาหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตัง เมฆรังอุทิตโพรัสเสนมา งทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพพราเทโคทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุเยทังพระ จาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานาพันตาเท ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ
มา จาก มามาผู้หนุ่มผู้น้อยเข้ามามาเข้ามาลด แต่ยานมาไล่พาของกุฏิเรา เข้าไปเข้าไปไปผู้เฒ่าเนี่ยเข้าไปอ่ะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยากตานัง การกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ปัจจัยไทยทาน พร้อมทั้งปราสาทนี่ก็ เจดีย์ทราย พร้อมทั้งปราสาทข้าวสาร ข้าวข้าวเปลือก พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร ปัจจัยไทยทานทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณี หลวงพ่อทองดี และเทวดาทุกๆพระองค์ และเจ้าของที่ดิน พระเวสีทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอเชิญท่านมารับ เอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้ ในวันนี้ หากท่านรับแล้ว ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้ท่านพ้นทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปารมังสุขัง ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายนี้ จงถึงสุขสามประการ มีนิรพาน เป็นที่แล้ว ของข้าเทอญ
จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา